สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็งกับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะ สำหรับ Asean Vision ในสัปดาห์นี้นะคะ ต้องถือว่าเป็นเทปพิเศษ เพราะว่าเราสัญจรมาร่วมงานบุญเดือนสิบ และพิธีลอยเรือเพื่อสะเดาะเคราะห์ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะโดยในช่วงแรกของรายการนะคะ เราจะไปติดตามการเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถึงวันงานบุญของชาวไทยรามัญกันค่ะ สำหรับอาหารสำเร็จรูปที่ประกอบด้วยอาหารคาวหวานรวม เก้า อย่าง และดอกไม้สีสันสวยงาม วางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ บริเวณทางเดินลงท่าน้ำท่าเรือ ที่นำไปสู่สะพานไม้อันเลื่องชื่อ ของอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ทันทีที่นาฬิกาบอกเวลาไปที่ หกโมงยี่สิบห้า นาที ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวก็จับจองที่นั่งที่ยืนริมถนนโดยผู้คนมาเยือนส่วนมากต่างตื่นเต้น และชะเง้อคอรอมองว่าเมื่อใดพระสงฆ์จะมาบิณฑบาต และขณะที่รอคอย บางส่วนก็เริ่มถ่ายภาพ เก็บบรรยากาศแปลกใหม่ที่เพิ่งเคยเห็น เพื่อเป็นที่ระลึกอย่างตั้งใจ การตักบาตรแบบมอญเป็นวิถีที่นักท่องเที่ยวต่างถิ่นนั้นชื่นชอบ โดยในปัจจุบันชาวไทยรามัญในชุมชนบ้านวังกะ ที่ประกอบอาชีพให้บริการด้านการท่องเที่ยว นอกจากจะเปิดให้บริการจัดสำรับอาหาร เพื่อเตรียมใส่บาตรแล้ว พวกเขายังมีบริการเสริมที่น่าสนใจ อาทิการตระเตรียมเครื่องนุ่งห่มแบบมอญทั้งของผู้ชายและผู้หญิง ให้นักท่องเที่ยวผลัดเปลี่ยนขณะใส่บาตรหรือจะเป็นการขายอาหารเช้าและขนมพื้นบ้าน รวมถึงการให้บริการเรือนำเที่ยว พาชมสถานที่สำคัญบริเวณใกล้เคียง ประกอบด้วยวัดใต้น้ำและเมืองบาดาล ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าวัดเก่าจมน้ำ เคยเป็นสถานที่จำพรรษาของหลวงพ่ออุตตมะ พระมอญซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยรามัญ และคนมอญที่อาศัยในแผ่นดินสยาม นอกจากนี้ไกด์ท้องถิ่นยังแนะนำให้นักท่องเที่ยวแวะชมวัดกลางป่าที่ในอดีตตั้งอยู่บนเนินเขา พวกเขาเรียกที่นี่ว่าวัดสมเด็จแห่งเก่า ขณะที่ผู้มาเยือนยกย่องให้เป็น Unseen in สังขละ เพราะความงดงามของพระประธานที่ยังคงสมบูรณ์ วิถีมอญคือเสน่ห์ที่นำพาคนต่างถิ่นมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย ทว่าครั้งนี้มนต์เสน่ห์ที่แท้จริงของเมืองสังขละไม่ใช่วิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เป็นประเพณีที่เรียกกันว่างานบุญใหญ่ เพราะตรงกับงานบุญเดือนสิบและพิธีลอยเรือเพื่อสะเดาะเคราะห์ของคนมอญ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนสิบ ไปจนถึงแรมหนึ่งค่ำ โดยในปีนี้ชาวมอญจะจัดงาน สาม วัน พิธีลอยเรือเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ ถือว่าเป็นประเพณีที่เป็นหัวใจหลักของงานบุญเดือนสิบ ที่ชาวไทยรามัญนั้นเฝ้ารอ ด้วยความเชื่อที่ว่าการลอยสิ่งไม่ดีไปกับเรือ จะทำให้ชีวิตนับจากนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ หลังจากยอยนวิถีมอญตอนเช้าเรียบร้อยแล้ว ทั้งชาวมอญและชาวไทยก็เร่งเดินทางไปที่วัดวังวิเวการาม บริเวณเจดีย์พุทธคยา เพื่อร่วมกันตกแต่งเรือไม้ไผ่ ที่ประกอบสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหัวใจหลักของงาน โดยงานคืนแรกนี้จะมีกิจกรรมสำคัญหลายอย่าง เริ่มที่ชาวบ้านจะเดินทางมาที่วัด เพื่อนำตุงและธงกระดาษ ธูปเทียนและดอกไม้ มาประดับเรือ จากนั้นในช่วงเย็นชาวมอญและพุทธศาสนิกชนจะร่วมกันสวดมนต์ฟังธรรม ร่วมชมการแสดงรำแบบมอญ และปิดท้ายที่การลอยโคม พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเจาะลึกประเด็นน่ารู้ เราจะพาไปพูดคุยกับตัวแทนวัฒนธรรมของชาวมอญค่ะ